มาแล้ว
ไปยังไง
โอ้ย เขียน
โอ้ยเลย
<laughs>
เขามามันยังติลุง
ก็
มีน้ำบ่
ใช้อยู่
มือตัวน้ำเนาะ
น้ำครับว่าท่านเอาใส่ดอกนะทงแต่ว่าทั้งที่มันเป็นไรวุบ่ได้ไปหลายมือแล้ว
สองทงตีจน
สองสามหมองคนนี้เลย
ปาดโอ้ น้าสามทง
เป็นไดงัว
โอ้ยว่ามันสิรอด
ฮะ
ว่ามันสิรอดว่ามันสิบ่เป็น
เอา
ว่ามันสิบ่เป็นน้ำหมูหมูก็เป็นคนจนสิเศร้าหรอ
อืม
หัวจะเป็นไหม
อืม
โอ้ยบ่ออกฮอนมุงจักเที่ยยานมันเป็นหลาย เอาหมอมาฉีดยาแล้วล่ะเมื่อวานนี่
เป็นตัวนึงแล้วอยู่หันก็ได้
เป็นบ่
เป็น
งัวน้อยดอกอันนี้
เออหัวน้อยคือกันล่ะ
หมอว่าไอ้งัวน้อยสิรักษายากกว่างัวใหญ่เด้ว่าซั่นเราว่า
มันแต่ว่า
เพราะว่าภูมิต้านทานมันอ่อนว่าซั่นเราว่า
เซาแล้วล่ะ เออมันแม่นอยู่ ลูกสาวสิตายหลาย
เจ้าเอาหมอฉีดหรือรักเอง
ไปเอาเขาเจ้ามาฉีดให้
เออนึกว่ามันรักษาเอง
สามเข็มแล้ว ฉีดยาแล้วก็เขาก็ หาแนวกินนั่นก็เอา ไอ้ฮีโร่แน่ บัว เก้าดอก สารพัดหรอวะหา
แต่พวกอยู่ใกล้ๆกันเขาบ่เอาหมอมาฉีดดอกเขา รักษาของเขาเองแต่มันบ่คือกัน
อืม
ก็สิว่าบ่คือกันของเขามันตุ่มบ่หลายของเจ้าของมันขึ้นพึบใช่ไหม
โอ้ยนั่นแหละมัน นั่นน่ะ แต่มันน้อยๆเนี่ยมันก็ยังใครอยู่เด้
เออมีลูกค้าเยอะแท้นี่
เบิ่งทั้งสุรินทร์เนาะโอ้ยเป็นคักเป็นแน่ เป็นจนทะเลโตน
เอาไปจอดดีๆก่อน
หนังใส่วันคอกนั้นวันเป็นแปรหมดวะ
อย่างเนาะกำลังว่าเถ้าแก่ลงสีนี่เนาะ
สุพรรณ
แกลงสีมาอยู่เกี่ยวอย่างกับร้านตัดผม
เอาหลายอย่างคือครับผม
เอาหลายอย่างต้นแหม โอ้ย ขาด ไปเรื่องสีเท่าวะ
อากาศบ่ร้อนดอกติ
เฮ็ดหยังบัดนี้สิบ้างสิเทมันหยังบัดนี้ พลาดโอ้
สังเขาแล้วต้น
มาเอาเข้าไปสีก็ได้ทำไรครับนั่นสิเดี๋ยวนี้แม่มันนี่
ป้องกันคักแหล้ว
โอ้
มันพวกขโมยนี่มันลีบ่ได้แล้ว <laughs> ต้องทุบออกแล้ว <laughs> บ่ได้เฮ็ดเป็นประตูเด้
เอาอันแนวจังซี่
เอาประตู
อยู่ในชุมชนเฮานี่มันมีระบาดบ่มีบ่
อันใดล่ะอันใดล่ะ
แนว
ขโมยอ่ะ
ลักเล็กขโมยน้อยนี่แหละ
เอามีตัว
ที่
เขาอยู่ มันสิเริ่มเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนี้
ข่าวมีตัวว่องว่องไวๆนั่นคือว่าตกท้องหมดติ
ว่าซั่นล่ะ
เอาอีหลีนั่นแหล้ว
ท้องว่าซั่นล่ะ
เออไหนบ่เราก็ยังรู้ข่าวแสดงว่าเจ้าตกข่าวซั่น
โอ้
ขี่รถประกบดึงเลยเหรอ
เดี๋ยวเฮาเนี่ย
เว้ยบ้านเฮาก็คักแน่เนาะ ว่อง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 พออาทิตย์ไปฮะ
ตะเหิงนี่เว้ารู้ดิตะเหิงนี่
นะ
นั่นเห็นบ่คันได้พออาทิตย์อยู่นั่นเห็นบ่
อยู่ในพื้นที่เฮานี่ติ
เออในบ้านเฮานี่ล่ะ
พุ่นน่ะทั้งอีกกลางบ้านพุ่น
เออกลางบ้านเฉยเด้อ
อิหยังวะ
นั่นแหละจังซั่นเนี่ย
แต่ว่าคืนซอกเฮียนซอกซานก็เคยได้ยินนะ
บัดนี้ว่ามันเป็น ไอ้หยังก็ท้องปลอมก็เลยบ่เอามันบ่
ตะกี้ก็เคยเห็นว่าขึ้นซอกเฮียนซอกซานนี่เคยได้ยินบัดแนวจังซี่ก็สิมีอีกอยู่ติเอ
อ๋อ้
ย
คนมันตกงานหลายเนาะ
เอาทั่วทิพย์แล้ว
ฝนตกงานแม่ติดยาแม่ว่าติ
อืมไปทั่วแล้ว
เออมีส่วน ถ้าเว้าไปจั่งซั้นก็มีส่วน
ตกงานหลายเป็นบ้าเป็นป่วงก็หลายเด้
เออเออ คิดบ่ออกคิดบ่ออกบอกบ่ถูก
ไกลเป็นบ้าก็หลายเด้
เคยได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยบัดบ่ได้ใช้เงินซะแล้ว
เฮ็ดไปซุอย่างน่ะคนสมองมันนั่นน่ะเด้ สมองมันตื้อแน่สมองสิแตกแน่ซั่นแหล้วหาทางออกบ่ได้
เฮ็ดไปตัวน่ะบ่เป็นตาเฮ็ดก็เฮ็ดว่าน่ะไป
โอ้ย
อืม
เห็นบ่
เนาะ
แม่น
บ่เป็นตาเฮ็ดนะของจังซี่มันผิดไปเด้อเฮาหมู่ผู้เฮาคิดได้ว่าซั่น
แม่นแล้วผู้เฮาคิดได้ทบทวนถูกเนาะ
เออ เออผู้เขาคิดบ่ได้ก็คือจะว่าสมองมันตันว่ะ ไปพ้ออิหยังฟันทิ้งไปเลยก็มีเด้บางคนเนาะ โรคคนโรคงัว
โรคหัวยุบบ่เนาะโรคหัวเนาะ
บ่ละกำลัง
ยุบบ่
ของผมกำลังเป็น
คือบ่มีอันในข่าวคือบ่เห็นกัน
อ๋อเขาขี้คร้านลงมันดุโพด
โอ้มัน
มันจำเจแล้วมันลงดูแล้วข่าวงัว
ลงดูหลายว่ามัน
ผู้เป็นก็หายผู้ตายก็มีคือกันนั่นล่ะก็คนนั่นล่ะคือกัน
เออ
โรคงัวก็ได้
ที่แน่ๆเบิ่งอยู่ซุมื้อนี่ก็คืออั่นคนหนีตายล่ะเดี๋ยวนี้โอ้ยจะเป็นน่าสมเพชว่า
เอาที่เออ
เอ้ยบ่มีญาติพี่น้องบ่อยู่ต่างจังหวัดคือบ่ออกไปอยู่พู้นว่าข้อยว่าอยู่ตนเนาะ
อืม มันตายรวดยังมันโง่หลายรู้จักอยู่แล้ว ซุมมีพี่มีน้องแหม
เปียงคือบ่เปียงนี่
น่าสิออกมาตั้งแต่โดนๆกว่านี้
โอ้บัดนี้คันเจ้าเว้าจังซี่ข่อยก็สงเครียดแน่อยู่เด้สิตาสิเว้าสู่ฟังนี่
เออเว้าโลด
ข่อยเคยไปอยู่กรุงเทพเนาะข่อยเคยมีหมู่อยู่นำสลัมเนาะแม่นแท้ดิ สมัยถ้าเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นไปทำงานกรุงเทพอะมีหมู่อยู่ในสลัมเป็นแท้นี่เป็นคือจังอยู่เดี๋ยวนี้ตายแท้เพราะว่าเขาบ่มีญาติพี่น้องทั้งต่างจังหวัดนั่นนะ คนในพื้นที่กรุงเทพอีหลีเขาบ่มีทางไปเด้ โอ้ยแตกเยอะๆอยู่หั่นแหล้ว
เด็กสลัมบ่
เออ
อืม
คิดว่าไปนอนนำหมู่เนาะ
เขาก็อยู่สลัมมาแต่พ่อแต่แม่ไปพู้นล่ะบางคนก็ได้
แม่น
อยู่บ้านเขาบ่เคยเห็นเฮียดอยู่ในกรุงเทพเห็นเฮียดเนาะ
บ้านเรานี่มัน คนอีสานบ้านเรานี่มันโชคดีเด้มันมี
ดีแล้วต่างจังหวัดมันดีแล้วมัน
ที่มีทางมี
ที่ทางก็ฟ้าวมาใครอยู่เด้
อืม
มันมกเอา
ภาคใต้ภาคเหนือเขาหาทางออกไปได้อยู่ต่างจังหวัดก็หาทางออกได้อยู่
โลกเอาหยังอยู่หั่น
แม่นอยู่กรุงเทพบ่ได้ก็มาอยู่บ้านอยู่รั้วอยู่สวนไปก็ได้เดะบ้านเรามันดีกว่าพวกซุมในเมืองแท้ๆเดะเดี๋ยวนี้
แม่นเบิด เบิดเฮาอยากแนวกิน
เห็นบ่คนรวยเขามาฟ้าวมาซื้อที่ต่างจังหวัดไว้เห็นบ่
นั่นซะล่ะซะล่ะ
คนรวยอะ
เขามากวนซื้อหาซื้อเห็นบ่เขา
เออนั่นล่ะคือเขารวยแต่พวกบ่รวยสิเอาเงินไสมาซื้อบาดนี้หาเช้ากินค่ำมันจนหลายเนาะคนไทยเราเนาะเห็นบ่ล่ะ
อยู่สลัมก็จะว่าเห็นแล้วว่า
นั่นล่ะจนนี่มันหลายกว่ารวยก็แล้วกันล่ะนะ บ่ว่าแต่สิอยู่บ้านนอกหรืออยู่ในเมืองล่ะ
อยู่น้ำสลัมมันสิไปโอ้ยพ่อแม่หามื้อกินมื้อเนาะ เห็นแล้ว
คนจนนี่มันหลาย ให้ว่าทั่วโลกเลยเนาะคนจนเนาะส่วนหลายเนาะ
เถียงไปเฮียนห้างห้างอันปูเสื้อน้ำมันมาเนี่ยแป้นพื้นเนาะ นี่หยังกัดกูเนาะท่านว่าเนาะ
อืม
พากันตื่นขึ้นมาเปิดไฟหาบัดนี้เหียดอื้อ
อืม
ส่วนหลายมีแต่คนรวยๆก็บ่ต้องมีลูกน้องแล้วแม่นบ่
พูดแล้ว เว้าก็เว้าแต่พ.ศ. 10กว่าพุ่นแหล้วว่าสิเว้านี่ก็ได้ ตายแท้คันเป็นจังซุมื้อนี่เป็นจังเบิ่งข่าวนี่ไทยกรุงเทพนี่ตายแท้
เขาคือว่าสิปิดกรุงเทพติ
พระ
กินมื้อนี้แล้ว
ฮ้วยพวกเฮ็ดงานกะกลางคืนเฮ็ดจั่งใด
ผู้ใดออกได้มื้อนี้ก็ออกมาเลย ต่างจังหวัด
บ่หมายถึงเขาบ่นั่นนะมันเสียดายงานเนาะบางคนเนาะ
แต่ว่า
ออกแล้วออกเลยเด้องานบ่ต้องธรรมดาเด้อ
เออ
แม่นก็
เนาะ
ตายเด้อออกแล้วออกเลยเด้อ
เสียดายงานเนาะ
ออกแล้วออกเลยแล้ว
ก็สิไปเฮ็ดงานกะกลางคืนก็สิหลอยๆไปติ
เออ
<laughs> ลักๆไปก็สิได้ติแม่นบ่หรือจั่งใดคันเขาว่าปิดแล้ว
เออ
ล็อกแล้วแหม ลำบากอยู่เดะเนาะ เว้าแล้วก็ได้ คันกะคันแม่นว่าเลิก 4โมงสิมันไคอยู่แม่นบ่
ล็อก เป็นบางจุด
อืม
โอ้ก็บ่รู้ล่ะดีล่ะเจ้าของมาอยู่บ้านโดนแล้ว
แต่ว่าตกข่าวว่ามันสิจั่งใดเท่านั้นล่ะฟังข่าว
บ่ข่อยเว้าจังไดข่อยก็ยังปวดหัวนำเขาเจ้าอยู่ อาจสิไปจังใดมาจังใดบ่ แตกออกมาบ้านนอกสิมาทำมาหากินอิหยังสิมาอยู่จังใดบัดนี้ ผู้มีครอบมีครัวมีฟังมีฝาหนาหนาแน่นมันก็เป็นรักเป็นขานใครอยู่ดิ ซุ้มคอนแคนนี่ติ บ้านกั้งก็บ่แม่นน้อยดิคนอยู่กรุงเทพ หลายครัวอยู่ดิ พากันอยู่จั่งใดกินจั่งใดน้ออีพ่อเอ้ยว่า เห็นสารถิ่มไว้จนว่าห้างว่าเพเบิดแล้วเนาะผู้ใดสิมาเบิ่งให้
กระทบไปเบิดล่ะ
วัดอีหยังอยู่ในกรุงเทพมีคนอยู่นนทบุรีอั่น
ไปก็ได้
เผาคักเผาแน่หลายกันว่าอีกันก็กันว่าเมมพังแล้วว่ะ <laughs> มันฮ้อนมันบ่มีโอกาสได้ตั้งหลัก
มันบ่ได้พักผ่อน
วัดอีหยัง วัดอั่นเมมบ่ได้พักผ่อนวัดอีหยังอยู่อั่น
นั่นล่ะบ่ได้พักผ่อนมันทำงานดู
กันว่าเหล็กดุ้งกันว่าปิดประตูบ่ลงแหม
อืม
<laughs> เออว่ะ
มันบ่โดนๆเผาพู้นเดะเผาทุกมื้อทุกมื้อแม่นบ่
มื้อละ6 ศพ 7 ศพแล้วว่าอันสัปเหร่อวัดเพิ่นว่า
นั่นแหล้วมันก็เป็นตาพังล่ะค่อยพัง อืม
เหล็กกันจนว่าเหล็กดุ้งหม่องซุกกันอันนั้นเข้าไป ปิดประตูก็บ่ลงว่าซั่น ได้เอาพัดลมใหญ่ๆพัดลมมันคือโรงงานนี่ไปเป่า <laughs> เป่าให้อากาศมันถ่ายเทโอ้ปานนั้นซะดีว่า ถ้าเกิดมันพังบึ้มลงมาหั่นโอ้ย ตายซะแล้วเมมบ่ดอก
บ่ว่าแหล้ว
สิบ่ได้เอาไปเทลงกัน แม่น้ำมันคงคาคือประเทศอินเดียที่ว่าดอกไปว่าเนาะ
อืม
เห็นแต่แม่น้ำคงคาอินเดียเนี่ยว่าเอาศพไปเทลงเอาศพไปเทถิ่ม ตายหลาย ดูไม่ใครเห็นก้อนเมฆไหมนี่ดูก้อนเมฆลอยไปนี่ ลอยไปใส่ลอยไปอูแถวก็
<laughs>
โอ้
ว่ากันไป ว่ากันไป
มันจะคล้ายๆกับโลกฮาดิเนาะ
เล่าสู่กันฟัง
สมัยโบราณที่ว่าโลกฮาสิว่า
ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็ว่ากันไป ก็บ่ไกลกันปานใดหรอกแม่นบ่ความคิดแต่ละคนก็ได้ คิดใกล้ๆกันเนาะ สิเป็นโรคห่าโรคปอบก็บ่รู้ล่ะ
เพราะมันสมัยตะกี้โลกห้าน่ะ
ตายห่าให้มึงตายห่าเด้อสิว่าติ
เออ
มันติดปากคนเลยวะ
เออให้มันตายห่าตายโหงโลดแล้ว
เออคนมักเว้าไปจั่งซั้น
ของโบราณนี่บ่เป็นตาถิ่มเนาะแม่นอีหลีแหละ
ตามมาจนป่านนี้ล่ะติห่าก็ได้
เออ
นำมาตลอด
เกิดมาแต่โดนแล้วเด้ล่ะก็บ่ตาเห็นนี่เด้ข่อยก็ได้เขาว่าคนตายหลายๆนี่แหม
อืม อืม
อันหลายๆตัวเลขที่เขาเอาขึ้นนี่เฮาเบิ่งอยู่แล้ว
โอ้ยอาจสิบ่ตรงปานใดก็ได้
ก็จังว่าอั่น
เขาบ่นั่นดอกมันสิตกใจเกินไปนะก็สิไปเอาละเอียดปานนั้น
เอาก็ผู้เขามาเว้าความจริงนั่นอันนี้ขนาดที่ว่าเอาขึ้นทางการนี่ เมื่ออัน50 60คนที่ว่าตายนี่ซัวซุ้มประชาชนบ่เห็นข่าวรู้แห่งหลายกว่านี้เขาว่า
เอ้า ซุมบ่เป็นข่าวก็มีไอ้บางข่าวเขาก็บ่ลงข่าวเนาะ
เออซุ้มบ่เป็นข่าวแห่งหลายกว่านี้อีกโอ้
เว้ากัน แต่เรานี่ล่ะวะ บ่แม่นว่าเป็นอิหยังปั๊บลงข่าวเบิดเดะเดี๋ยวนี้
ว่าซั่นบ้านเมืองก็สิแตกตื่นทั่วทีปทั่วแดนแล้วเนาะ
ว่าบ่ได้ลงเบิดบ่แม่นบ่
คนก็สิ อีหยังอีกปล้นชิงวิ่งราวกันคือในกรุงเทพคือในยุคผ่านๆมานี่แหม บ้านเมืองแตกตื่นคนก็สิ
ปล่อยเป็นไปแล้วก็สิว่าจั่งใด
จลาจลปล้นชิงวิ่งราวกันหา ปล้นจี้ทุบเอาสิ่งเอาของ
สิว่าซุมใดล่ะ ร้านตัดผมก็เป็นจั่งซี้ล่ะผู้ใดมีเรื่องหยังก็มาเว้าสู่กันฟังไปซั้นตั่ว
ที่ระบายที่
เออที่ระบายไปตั่ว
ที่ระบาย
คือกันแหละครับกาแฟ
อืม
สภากาแฟเนาะ
สภากาแฟ ลางคนก็ได้เรื่องนั้นมาเว้าคนได้เรื่องนี้มาเว้าไป
ไอ้ ถ้าในเมืองเขาที่เอิ้นว่าสภากาแฟแม่นบ่
เออแม่นๆสภากาแฟ
ผู้เฒ่าผู้แก่ไปนั่ง
นั่นล่ะบ่ต่างกันดอกตัดผมคือกันล่ะ
ร้านกาแฟโซกันก็คนในกรุงเทพในเมืองสมัยเห็นเขาเจ้า
อืมแม่น
สภากาแฟ
กาแฟ
ตุ้มเดินขบวนก็เดินขบวน
อืม
คือบ่ย้าน